สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวราศีตุลทุกท่านคะมาฟังกันค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินโชคลาภความรักของท่านจะเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ ท่านจะมีโชคมีลาภจากไหน ต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมารับฟังกันเลยค่ะโดยภาพรวมนะคะชาว ราศีตุลเป็นเดือนที่ท่านจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่างและจะได้เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างทันทีนะคะยังคงมีเรื่องให้ท่านนั้นต้องคิด คือพูดได้ง่าย ท่านท่านค่อนข้างที่จะ จิตใจอ่อนไหวง่ายอ่อนไหวง่าย ลังเล นะคะและ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดโมโหง่ายในเวลาเดียวกันเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนั่นเองนะคะ ฉะนั้นอันดับแรกขอเตือนให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามให้มีสติคิดทุกครั้งก่อนที่ท่านจะตัดสินใจเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างมีเสน่ห์น่าค้นหา คนจะอยากเข้าใกล้คนจะอยากเข้าหาถ้าติดขัดมีปัญหาจะแก้ไขได้คนนิยมชมชอบนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามอยู่ที่ใดก็ตามจะมีคนรักและเมตตาเดินทางไปไหนมาไหนก็มักจะได้พบเจอแต่คนดีมีเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูเรียกได้ว่าเป็นอีกเดือนที่ดีสำหรับท่านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้แต่ความรักนั่นเองนะคะ ตัวท่านเองเดือนนี้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำมากถ้าท่านได้ลงมือทำอะไรแล้วมักจะประสบความสำเร็จ ต่อให้มีปัญหาท่านก็ไม่กลัวนะคะท่านจะเป็นคนที่ แข็งแกร่ง ในเรื่องของการทำงานแต่จะเป็นคนที่มีจิตใจที่ อ่อนไหว หงุดหงิดโมโหง่ายขี้สงสารด้วยนะ ฉะนั้นให้ท่านระวังอารมณ์มากที่สุดให้ระวังการตัดสินใจ ถามว่ามีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองไหมมีนะคะ มีคำว่าข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง เอาละค่ะ เหนือสิ่งอื่นใด เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านนะคะ ชาวราศีตุล มีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีคำว่าจบจากบางสิ่งบางอย่างจะได้เริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง จบจากสัญญาเก่าได้เซ็นสัญญาใหม่ อาจจะกับลูกค้าคนเก่าหรือลูกค้าคนใหม่ หรืออาจจะเป็นจากคู่ค้ารายเก่า หรือไม่ก็เป็นลูกคู่ค้ารายใหม่เป็นไปได้หมดเลย จะมีการจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่าง นะคะ เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของ ชาวราศีตุลเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านนะคะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะ ท่านจะมีการจบจากงานเก่าๆ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หากติดขัดมีปัญหาอ่อ ถ้าท่านตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหา อาจจะเป็นปัญหาที่คาราคาซังที่สะสมมาในช่วงเดือนที่ผ่านมา หรืออาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวบางอย่าง เดือนนี้ท่านจะแก้ไขกับปัญหานั้นได้นะคะ เป็นเดือนที่ท่านจะมีทางแก้ทางออกสำหรับการแก้ไขปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการงานหรือแม้แต่ปัญหาเรื่องส่วนตัวเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้น เหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ เหมาะแก่การพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญ เหมาะแก่การเดินทาง ถ้าท่าน ตั้งใจว่าจะเดินทางไปติดต่อพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามจะสำเร็จ ถ้าท่านตั้งใจที่จะ ไปไหนมาไหนก็ตามท่านจะได้ไป เพราะเดือนนี้ท่านจะมีการเดินทางเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ชีพจรลงเท้า มีการ ละทิ้งจากเรื่องราวเก่าๆ ท่านจะได้พบเรื่องราวใหม่ๆ ได้ทำงานใหม่ ได้รับโอกาสดีๆ จากคนใหม่ๆนะคะ เป็นช่วงเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตาม หากท่าน คิดละ คิดทบทวน คิดให้รอบด้าน คิดถึงผลดีผลเสีย มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ แต่ ท่านจะต้องระมัดระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วปุบปับฉับพลัน ฉะนั้น ถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจ ท่านสามารถตัดสินใจได้ เพราะว่าเดือนนี้ท่านเป็นคนที่มองขาดอ่านใจคนแม่น ลางสังหรณ์แม่น เซนส์แรงฝันแม่นด้วยนะคะ ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านสามารถใช้ความรู้สึกของท่าน ช่วยท่านตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้เลย ท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัว ท่านใดที่ทำงานส่วนตัว ค้าขาย รับงานอิสระฟรีแลนซ์ เดือนนี้การงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ งานเข้ามาดี แต่หากท่านใดที่จะรับงานขอให้ท่านดูงานให้ดีๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ เป็นเดือนที่ท่านอาจจะได้ทำงานที่มีปัญหา แต่คนที่นำงานมาให้เขาจะไม่แจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้า ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานค่ะ มีเสน่ห์นะคะ สติปัญญาดี แก้ไขกับปัญหาได้เก่ง แก้ไขกับปัญหาไวมาก ถือว่าการทำงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ทำงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศ เดือนนี้เป็นเดือนที่การงานของท่านค่อนข้างที่จะไปได้เรื่อยๆ ทำงานเก่งผลงานออกมาก็ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมนะคะ ตัวท่านเองก็ ชอบ ผลงานที่ท่านทำสำเร็จนะคะ คือพูดได้ง่ายชื่นใจ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยตามปกตินะคะ ยังคงเหนื่อยแหละ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้างเหนือสิ่งอื่นใด ท่านก็เป็นคนที่ บางช่วงบาง จังหวะนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิง บางทีก็ขยันอยากจะทำงาน บางทีก็ไม่อยากจะพบเจอผู้คนก็มีด้วยเช่นเดียวกัน อารมณ์แบบนี้จะมีเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ฉะนั้นขอให้ท่านนั้น พยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ พยายามคิดบวกเข้าไว้ การงาน ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ หากติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ เป็นเดือนที่คนนิยมชมชอบ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดความงาม ขายอาหารเสริมวิตามินอาหารเสริมบำรุงสุขภาพดูแลสุขภาพนะคะ ศัลยกรรมต่างๆ โอ้โห เดือนนี้เป็นเดือนที่ลูกค้าเข้ามาเยอะมาก สินค้าจะขายดี สินค้าได้รับความนิยม ถ้าเป็น คลินิกสถาบันเสริมความงามก็เรียกได้ว่า โอ้ ลูกค้าเข้ามาแบบอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เขาจะแนะนำกันปากต่อปากนั่นเองค่ะ ด้านการเงินของท่านเป็นเดือนที่เงินของท่านค่อนข้างที่จะเข้ามาดีนะคะ หนึ่ง ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงที่ท่านนั้น ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มา มีโอกาสได้เงินจาก การช่วยเหลือ มีดวงได้เงินจากเสน่หาด้วย มีคนให้เงิน ช่วย มีคนให้เงินท่านใช้นิดๆหน่อยๆด้วยนะคะ หากเป็นผู้ผู้น้อยก็จะมีคนให้เงินท่านใช้นิดๆหน่อยๆ การเงินถือว่าค่อนข้างที่จะหมุนเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่งเช่นเดียวกันนะคะ เช่นหมดเงินไปกับการซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้นะคะ หรือท่านใดบางท่านอาจจะมีการนำเงินไปลงทุนด้วย ท่านมีดวงหมดเงินไปกับการทำงาน หมดเงินไปกับการเดินทาง และจะได้ช่วยเหลือคนอื่นเหนือสิ่งอื่นใด มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะ อาจจะเป็นสุขภาพของตัวท่านเอง หรืออาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัว นะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าท่านยังคงหมุนเงินได้ แต่จะใช้จ่ายตามใจตัวเองเยอะไปนิดนึง ฉะนั้นขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ ท่านเป็นคนมีเหตุผลนะ แต่บางครั้งก็ค่อนข้างที่จะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ โอ้โห ขอเตือนหนึ่งอย่างหนึ่งนะ ท่านเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไปอีโก้สูง คำพูดคำจานี่ก็ถ้าพูดดีนี่คนรักนะ วาจาเชื่อเฉือนพร้อมที่จะปะทะ คือพูดง่ายๆใครว่ามาท่านพร้อมที่จะสวนทันทีและคำพูดนี้เจ็บแสบเข้าไปถึงทรวงเลยทีเดียวฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดนิดนึงคิดก่อนที่จะพูดทุกครั้งนะคะอย่าพูดตามใจตัวเองนะมันจะเป็นการสร้างศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างทั้งคนที่บ้านและที่ทำงานแต่เหนือสิ่งอื่นใดหากท่านมีสติระมัดระวังคำพูดคิดก่อนพูดทุกครั้งคิดก่อนที่จะตัดสินใจบอกได้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านอย่างแน่นอนค่ะหมุนเงินได้การงานก็ประสบความสำเร็จงานเขามีมาอย่างต่อเนื่องก็จริงแต่ด้วยความ เข้มแข็งทำงานเก่งนะคะไหวพริบดีท่านจะทำงานได้ค่อนข้างที่จะเสร็จทันกำหนดเวลานะคะ ถึงแม้ว่าบางงานอาจจะเฉียวเฉียด อาจจะ เฮือกสุดท้ายสำหรับการส่งงานแต่ก็ถือว่างานเสร็จทันกำหนดเวลา มีการเดินทางบ่อยค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มขึ้นจะได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ว่าโดยภาพรวม ก็ถือว่าหมุนเงินได้ขาดเงินจะมีเหตุให้ท่านได้เงินและมีดวงได้เงินแบบลับๆซึ่งเป็นเงินที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยบอกใครได้หรือบางท่านก็อาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับบางสิ่งบางอย่างแต่ท่านไม่สามารถเปิดเผยบอกใครได้ด้วยเช่นกันโดยภาพรวมการเงินถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีเงินพิเศษเข้ามาแต่มีข้อแม้นะคะเงินที่ท่านจะได้จะมาจากงาน มาจากการลงมือทำเรียกได้ว่าเหงื่อออกจึงจะได้เงิน แต่หากท่านมีความพยายามเป็นเดือนที่ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งลุยยิ่งเดินหน้ายิ่งได้เงินนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงดได้งดเบาได้เบา ไม่เหมาะนะคะขอย้ำว่าไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ถ้าท่าน จะหาเงินจากน้ำพักน้ำแรงคือ มีคนมาจ้างงานรับงานไม่ว่างานนั้นจะยากจะง่ายยังไงรับไว้ก่อนนะคะงานนั้นอาจจะเหนื่อยหน่อยค่าแรงน้อยหน่อยรับไว้ก่อนบอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เงินของท่านเข้าบดีค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างนะคะอู้ความรักนี่ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นนะ ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ มีคนเข้ามานะ แต่เป็นบางท่านนะคะ ถ้าท่านมีคนคุยท่านอาจจะแอบคุยกับใครบางคนเพิ่มเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านมีความลับกับคนที่ท่านคุยอยู่ด้วย เป็นรักลับๆเป็นรักที่ ซ่อนเร้นนะคะ หรือเป็นคนโสด มีคนคุย แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ อยู่แบบหลบๆซ่อนๆ จะบอกเพื่อนก็บอกไม่ได้ จะบอกคนในครอบครัวก็บอกไม่ได้ มันจะมีเหตุผลบางอย่างมา มาขวางกั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ คนโสดมีคนเข้ามาแต่ดูให้ดีๆนะ หากท่านไม่มีใครเลย คนที่เข้ามาใหม่อ่ะ เขาเป็นคนที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังนะ ถ้าจะคิดที่จะอยากจะทดลองคุยกับเขาจริงๆ อยากจะลองคบหาดูใจกันจริงๆ อยากมีเพื่อนคุยจริงๆ ท่านจะต้องเจาะลึกประวัติของเขาแบบ ชนิดที่ว่าดูให้ดีๆ ให้เพื่อนช่วยดูให้คนในครอบครัวช่วยดูนะคะสำหรับคนมีคู่ แต่งงานแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านและคู่ครองนะคะ ไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนักนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่า คู่ก็ยุ่งท่านก็ยุ่งหรือ ระวังนะคะอยากจะให้ท่านนั้น รักเดียวใจเดียวอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้ซื่อสัตย์ต่อคู่ครองคนรักนะคะเพราะเป็นเดือนที่คู่ครองสามารถช่วยเหลือท่านได้นะหากท่านติดขัดมีปัญหาแต่ตัวท่านต้องควบคุมอาอารมณ์ให้ดีๆอย่าเผลอไปพูดคุยกับคนที่มีเจ้าของหรือว่าอย่าเผลอไปพูดคุยกับคนที่ท่านนั้นอชอบแต่อาจจะมาผิดที่ผิดเวลามาในวันที่ท่านมีครอบครัวรักเดียวใจเดียวนะคะอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ สุขภาพของท่านระมัดระวังภูมิแพ้กำเริบระวังอา อาการปวดหัวไมเกรนกำเริบปวดหัวบ่อยนะคะหรือ ระบบ คือพักผ่อนให้เพียงพอระวังอาการวูบบ้านหมุน เนื่องจากว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาแอบมีความเครียดสะสมโดยที่ท่านไม่รู้ตัวฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะอย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวนะดูแลสุขภาพของท่านควบคู่ไป